สวัสดีค่ะ วันนี้ไลฟ์แล้วก็จะมาเล่นกับแขกรับเชิญนะคะ
นั่นก็คือ
นี่ค่ะโดโด้นะคะ
ปามาโกติปาตา
ส่วนตัวเล็กนี่เมสซี่นะคะ อันนี้เป็นตัวเมียนะคะอันนี้ตัวผู้ค่ะ
ตัวไหนตัวเมียวะ
ตัวเล็กตัวเมียนะคะ ตัวโตตัวผู้ค่ะ
ตัวเมีย
นี่ค่ะ น้องน่ารักมากเลยไปหากล้องหน่อยลูก
ตัวผู้
ไปหาอีตากล้องหน่อยลูกสวัสดีฮะ ผมชื่อโดโด้ฮะ
ดี
มันเป็นหมาที่น่ารักมากเลยนะคะ เก่งจังเลย
โชคดีกำลังทำอะไรอยู่เหรอ
กำลัง นี่ไง
อย่าโชคดี เก็บเก็บเก็บ
เอ้ยสัตว์เอ้ยตกใจหมด
โดนมา
ทำอะไรกับปลาวะ
กำลังช่วยปลาอยู่
แน่ใจนะว่าช่วยไม่ใช่ฆ่ามัน
ช่วย
นี่ขอเล่นด้วยสิตา
มันเต้นอ่อนมากเลยตอนนี้ ตายหายแล้ว
โชคดี
หอยดีจะจับปลามันต้องใช้
เป็นที่อะไรเหรอ
พี่เกียนหมดแดงหอยดิ มันเคยกัดพี่เป็นล้านรอบ
เหมือนกัน ความที่เล่นอยู่ที่บ้านที่เจเองใช้สูตรโชคดีดีกว่า จับไปแล้วสามตัว จับไปแล้วสามตัวพี่เจมาจับไม่เป็นเดี๋ยวจับให้ดู มันมันก็จะ มันจะขยับมาเองเนาะเนาะเนาะใช่แล้วแต่ว่าไม่ขยับมาหรอกเพราะมึงพูดแล้วไอ้สัตว์มันรู้สึกมันจะมาหาโชคดีมากกว่านะ
อืมมันมาตอดนิ้วพี่อ่ะ
เหมือนกัน ต้องทำการจับอย่างนี้
โชคดีอ่ะ
ไล่ไล่ไล่เขาต้องไล่ไล่ให้มันหาพี่จีเอ็ม
เกือบได้แล้ว
ของที่ได้แล้ว
อุ้ยเมื่อกี้โดน
มา
ที่จับได้ปลาตัวใหญ่ก็ปล่อยมันลงน้ำ
แล้วพี่ก็เจอใบไม้ด้วย
แล้วก็เดี๋ยวจะทำอย่างเงี้ยเลยแล้วมันก็แล้วก็ก็ปิ๊บขึ้นมา แล้วเขาก็โยนทิ้ง
เอาเอา
ให้โรโด มันจะโดบอลเอง
ใครยัง
หายแล้ว
วันนี้เราจะมาสาธิตการเล่นบอลกับโดโดนะคะ
นั่นก็คือวันนี้ช่วยช่วยหน่อยเพราะที่เล่นกับมันแล้วเมื่อวานนี้เนาะ
ไม่ ไม่พี่จะทำ
ไม่พี่จะทำถอยพี่จีมาถอย
ถอยดิ โชคดีให้พี่ทำบ้างสิ
โถ
ของหยกโชคดีจีเอ็มเดี๋ยวป้าหนาไปย้อมผมหงอก
ค่ะ ไม่สนใจ
เสริมหน้า
เด้อ อยู่
เออโดนี่โดโดอ่ะ
นี่ฟังป้าหนาพูดป้าหนาจะไปย้อมผมหงอกอยู่ร้าน ร้านทำผมยายนาง ที่อยู่ถัดกลุ่มนี้แหละแต่อยู่ถัดไป ร้านทำผมยายนาง
โดโด ดูโด
ให้ก็เล่นอยู่บ้านอย่างนี้ไปไหนเด้อ
ค่ะ
ไอ้ยะ
ชอบตัวเล็กอะตาโตมากเลย
เดี๋ยวดูดู
นี่คือเมสซี่นะคะดีคะ
โอ้โหสู้สู้โชคดีสู้ตายเดินเดอไว้ลายโชคดีตายก่อนสู้
นั่นคือส้มประหลาดนะคะ เกิดขึ้นบนความจริงมันก็เป็นหมากนั่นแหละค่ะเรียกว่าส้มค่ะ
เฮ้ย เอ้ยโกนะครับโกโรโดเตะไม่เข้าครับ อ้าวไม่เข้าบ้านยังหวงอยู่ เข้าบ้านยังไงหวง โอ้จะเข้าโกแล้วอ้าวจะเข้าใต้ทางรถอย่านะโดโดอย่าอย่า
โชคดีเป็น
มีท่าอะไร
อย่ามันเต้ว้าวจะไป
โดโด
ไม่เอาไม่เอาไม่ไปอยู่กับมามีนะคะบ๊ายบายกล้องก่อนก่อนจะไปบ๊ายบายเดี๋ยวกลับมาอีกนะ
โดโดโดไปหยิบบอลมา ปิกาจู ฉันเลือกเลยเฮ้ยตัวพี่เจมลงสนามไปครับ
เขาอยู่กองเชียร์ค่ะ
เจ้าก็จะเป็นกองเชียร์แทนไง
นั่นคือความรัก ไปแล้วไปแล้วไม่ต้องกลับมา